Christianity in this country it like this, another country it
Uh,
like this, it's different. Have you ever seen that?
yeah, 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 yeah.
อ๋อเห็น
Like uh, for, for instance, uh, uh, Christianity in uh, Nor in uh, Europe and uh, and uh, Russia, it's much the same, but also some differences.
อืม อืม อ๋อ
Yeah, but yeah, there are there are differences between uh, the Christianity religion.
อื ม ๆ ๆ
อ๋อ
Religion, yes.
คริสเตียนในยุโรปกับคริสเตียนในรัสเซียมันคริสเตียนเหมือนกันแต่ว่ามันมีสิ่งที่มันต่างกัน
Mm. Russia, yeah.
ใช่
Mm.
ทำไมมันถึงต่างเนาะ
Yeah.
ขนาดเขายังต่างเลย
เออ
เนี่ยเนี่ยเรากำลังพูดถึงความต่างว่า
ถูก
ทำไมมันถึงต่าง
ถูกต้อง
และทฤษฎีที่เราเรียนเนี่ย
Mm.
เออ เรา เราจะตีความมันยังไงให้เห็นภาพชัดเจน
ดังนั้น คุณจะคุณจะมานั่งเรียนแต่พูดแบบไทยๆซึ่งมันคือระบบระบบเอ่อเถรวาทถูกไหมไม่ใช่อาจาริยวาทเถรวาทแบบ
อ่า ไทยแบบเถรวาทจ๋า อา ใช่ ๆ
เอ่อเถรวาทเนาะเอ่อแบบแบบดั้งเดิม
พอเถรวาทมาไทยมันแบบหนึ่งนะ
เออเถร
เถรวาทเข้าไปแบบ
ศรีลังกาเอ่อก็เราเราไม่รู้แต่นี่คือระบบไทยเมื่อคุณมาเรียนคุณจะเรียนซึมซับในระบบนี้แต่ถ้าเธอไปเรียนรู้ในทฤษฎีอื่นอ๋อพุทธที่ฝั่งนู้นพุทธกระจายไปปั๊บมันเป็นการกลืนกันดังนั้นคำว่าทฤษฎีทางสังคมมันต้องเรียนให้เห็นการเปลี่ยนแปลงว่าทำไมมันปรับประยุกต์ไปอย่างนั้นถ้าเธอไม่ได้เรียนศาสตร์พวกนี้เธอก็จะไม่แบบพูดแบบพุทธพูดแบบพุทธเข้าใจไหม
ศรีลังกาแบบหนึ่งของเขา อืม อาเราจะมองเห็นแค่มิติเดียวในที่ของเรา
ใช่เหมือนเธอ มาเรียนพุทธศาสนา Buddhist Study ในประเทศไทยเธอก็จะได้เรียนตรีปิฎกาพระไตรปิฎกพระธรรมคำสอนซึ่งเป็นแบบเราคือ pattern อย่างนี้ถูกปะ
อืม อืม
แล้วพุทธชินโตมันเป็นยังไงลองเว้ยมันแปลกเนอะไปอื่นไปโลกอื่นไม่ได้ไปโลกอื่นอธิบายความไม่ได้ไม่รู้ความเป็นไปไม่รู้
อืม
background ของมัน
ทำไมไม่เป็นเหมือนบ้านฉัน
ทำไมไม่เป็นแบบบ้านเขา
อา
นั่นแหละฉันถึงได้บอกว่าด้วยความเข้าใจแล้วคนที่เรียนพุทธแบบ
ไม่เห็นความต่างอืม
pure ๆเนี่ยมันจะอยู่ในบล็อกของมันบล็อกของมันมันจะไม่ออกไปนอกอื่นมันจะอธิบายอันอื่นไม่ได้ฉะนั้นเมื่อคุณไปเรียนศาสตร์ทางด้านสังคมหรือมนุษยวิทยาหรือสังคมวิทยามันจะอธิบายปรากฏการณ์สังคมเป็นกลางๆโดยใช้ทฤษฎีของตะวันตกเขาจะมองว่าทำไมอีมันเป็นอย่างนี้ทำไมเด็กเป็นอย่างนี้เธอก็จะได้เห็นมุมคิดของเรียกว่าศาสตร์อื่นที่เขามาอธิบายสังคมเธอก็จะไม่บอกบล็อกบล็อกแบบอุ๊ยอิสลามกูต้องบล็อกอย่างนี้นะพุทธกูต้องบล็อกอย่างนี้ซึ่งมันคือบล็อกของบ้านเราบริบทของเรามันเป็นอย่างนี้บ้านอื่นเป็นอย่างนั้นฉะนั้นเขาบอกว่าคนที่เรียนสูงเนี่ยคุณต้องเรียนรู้ทฤษฎีเพราะคุณจะเห็นว่าเพราะมันเป็นตัวหลักเหตุหลักผลในการอธิบายการเปลี่ยนแปลงของแต่ละที่การเปลี่ยนแปลงของแต่ละที่ไม่งั้นเธอจะมองบล็อกบล็อกอุ๊ย
อืม ไปแล้วมันก็จะขัดแย้งไงว่าทำไมบ้าน้ฉันนะ
โอ้ไม่ได
พระห้ามขับรถ แต่พอเรามาที่มหา
อืม
มหายานโอ้โฮปั่นจักรยานเฉย
ปั่นจักรยานเฉย
ขับรถมอเตอร์ไซค์ฉิวเลย
อืม
เวียดนามก็มีฉิวเลย
เออ ทำไม
พระผู้ชายผู้หญิงนั่งใกล้กัน
แล้วแล้วพื้นที่ทิเบตแล้วมึงไม่ปั่นไปหาข้าวกินใครจะมาปั่นดูพื้นที่
อ่าดูพื้นที่ดูความต่าง
ความต่างความอะไร
ดูบริบทดูวัฒนธรรม
บริบทด
ดูคูวามจำเป็นดูอะไรหลายอย่าง
สิมันมัน ต้องปรับเข้ากับวิถีของคนจริงๆตามความยากลำบากของบริบท
อาแต่มันก็ยังเป็น Buddhist เออ นะ มันเป็น Buddhist แต่ว่ามันเป็น Buddhist แบบความต่างแบบบ้านเขา
ถูก นั่น ใช่ดังนั้น
เพื่อการดำรงอยู่ของเขาอะนะ
ถ้าเธอไม่เป็นอย่างนั้นปั๊บเธอความคิดเธออยู่ในบล็อกของเธอมันอยู่ในบล็อกซึ่งมันไม่ได้เข้าใจความต่างของ
อาๆ ๆ ๆ ๆ
ของระบบพุทธที่มันปรับปรุงมันปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือมันกลืนกลายไปตามที่อื่น
อะฮะ อือฮึ
อืมแค่นั้นเอง